สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็จะมา พาหมาเดินเล่นกัน จุน หามาหน่อย จุนหามาหน่อย แหมไม่สนใจเจ้าของเลยนะฮะตอนนี้วันนี้ก็จะพาเจ้าจุนมาเดินเล่นกันนะฮะช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดจักรีบรรยากาศก็น่าออกมาเดินเล่น ใช่ไหมจุน ไม่สนใจเจ้าของกล้องนะฮะตอนนี้เดี๋ยวมาดูหมาเดินเล่นกันเลยดีกว่ามาเนี่ยทำอะไรทำอะไร ดมมานี่มาไป เราไปวิ่งกันดีกว่านะครับนี่คือบรรยากาศพาหมาวิ่งเดี๋ยวจะให้ดูวิวนะครับ บริเวณนี้จะเป็นบรรยากาศของหมู่บ้านผมจุน แวะอะไรเยอะแยะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการพก ถุงพลาสติกนะฮะเอาไว้แบบ เผื่อมันไปขับถ่ายในจุดที่ไม่ควรจะได้เก็บแน่แน่ ไอ้จุน ทำอะไรฮะ ไม่สนใจกล้องเลยนะตอนนี้คือตื่นเต้นที่ได้ออกมาเดิน ใช่ไหมยังไงเนี่ยจุน ไม่เข้าตรงนี้เป็นหมาที่ไม่เชื่อฟังอะไรเลยนะฮะเวลาออกมาถ้าเกิดผมปล่อยเชือกเนี่ยมันก็จะวิ่งหนีไปเลยเป็นหมาที่ถ้าเกิดออกมาข้างนอกบ้านจะตื่นเต้นมากใช่ไหม ขุดขุดขุดอยู่นั่นแหละสมัยเด็กๆเคยพาออกมาเดินเล่นบ่อยมากเลยนะฮะเจ้าจุน แต่หลังๆไม่ค่อยได้พาออกมาเดินเท่าไหร่เพราะว่ามันแก่นะไม่ค่อยได้พาออกมาเดินเล่นตอนเด็กๆเนี่ยมันจะคึกคะนองมาก ใช่ไหมจุน ทำอะไร ทำอะไร ตอนนี้คือกำลังน่าจะหาหญ้ากินหรืออาจจะได้กลิ่นหมาตัวอื่น ก็จะทำการ ดมฟุดฟิตฟุดฟิตอะไรของมันก็ไม่รู้ เข้ามาในกอ เข้ามาในกอละ เรียบร้อยครับไปจุนเราไปวิ่งกันไหมเป็นหมาที่ดื้อนะฮะออกนอกบ้านแล้วดื้อแต่อยู่ในบ้านนี่เชื่อฟังแบบจับวางตรงนี้จะเป็น บรรยากาศทางเดิน นะ เป็นสวนสาธารณะ ที่คนในหมู่บ้านชอบพาหมามาเดินเล่นนะครับบริเวณนี้ เราไปวิ่งกันดีกว่า เราไปวิ่งกันดีกว่าไม่สนใจเลย พาออกกำลังกายหน่อยหมาแก่ มา ดมไปเรื่อยอ่ะ ตรงนี้จะเป็นสวนสาธารณะนะครับอย่างที่บอกไว้ ใช่ไหมจุนตัวมันขาวมาเลยนะ นี่จุดนี้เคยมาถ่ายคลิปอะไรสักอย่างหนึ่งมีความเดินเช็คนู่นเช็คนี่นะฮะ นี่คือธรรมชาติของหมา ซนจริงๆโอเคตรงนี้วิวสวยมากนะผมชอบ รถค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่า เป็นหมู่บ้านที่แบบ คนเข้าคนออกตลอดเวลาจุดมานี่มา นี่ นี่เหรอ นี่ ไปข้ามถนน วิ่ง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  ไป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  โอเค วิ่งต่อแล้วกันยาวๆเราจะพามาวิ่งนะฮะ กล้องก็อาจจะสั่นๆหน่อย <laughs> น่ารักเปล่า เป็นการพาหมาวิ่งแบบเหนื่อยๆ พาออกมาเดินแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วนะตอนนี้ <laughs> แฮะ ดมขี้คนอื่นขุดขุด ฉี่แล้วก็ขุดซึ่งตรงนี้ก็ต้นไม้ค่อนข้างเยอะ นะฮะ แต่อันนี้ก็แวะทุกต้นเลยเว้ย จุน ไอ้ดอกขาวๆที่เห็นนี่รู้สึกว่าจะเป็น ดอกแคป่านะฮะไม่ชัวร์ว่าใช่หรือเปล่า แต่ว่าเขาบอกว่ากินได้แล้วก็ขมมาก กินกับน้ำพริกอะไรก็ไม่รู้ไว้ว่างๆอาจจะเอามาลองกินกันดู <laughs> เอาวิ่ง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  หมาดุมาแล้วนะฮะ <laughs> จุดไหมเราจะไม่ไปก่อกวน หมาตัวอื่นเขา นะสนใจสนใจ ไม่ไม่ไม่ ไม่ <laughs> อยากหาเรื่องเขาอีกตัวก็เล็กเองจะซ่ามานี่เร็ว นี่ อยากไปหาเรื่องหมาตัวนู้นอย่างเงี้ยฮะ ไม่ มาเร็วจุน ต้องพาหนี เป็นหมาที่ จุนจ้านจริงๆไอ้จุนเหนื่อยมากพาหมาเดินเล่นเดินเฉยๆไม่เหนื่อยหรอกแต่ต้องมาคุม หมานี่ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำที่ปิดปรับปรุงนะฮะ ซนจังเลยจุน เนี่ยขุดอีกขุดอีกปะ มีการหอบตลอดเวลานะจุน <laughs> ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะของหมู่บ้านอีกจุดหนึ่งนะฮะที่มีของเล่นเยอะแยะมากมายเลย ใช่ไหมจุน พาวิ่งต่อนะฮะ เนี่ยมีการแวะเกิดขึ้น นี่บรรยากาศหมู่บ้านนะฮะ ถือว่าวิวสวยมากเลยนะไม่เอาไม่เข้าไปเรามาพักกันก่อนนะครับ เพราะว่าเดินมาค่อนข้าง ไกลพอสมควร นี่ตรงนี้มีปลาด้วย ก็พาหมาเดินเล่นมาค่อนข้างเหนื่อยมากเลยนะเสียงก็ดังด้วยนะชอบกันหรือเปล่าชอบก็เดี๋ยวจะพาจุ่นมาทำอะไรแบบนี้อีกนะก็เหนื่อยทั้งคนทั้งหมาเลยนะฮะ คลิปสั้นแต่พาเดินนานเพราะว่ามันแวะนู่นแวะนี่ดูดิหอบไม่หยุดเลย <laughs> นะก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากนะฮะที่เข้ามารับชมกันนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ ว่าเราจะมาทำอะไรกันต่อคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายคนดูนะจุน เหนื่อยแล้ว <laughs>